มันไม่ได้เป็นเรื่องของเล่ห์เหลี่ยมหรือว่าเรื่องอะไรมันเป็นเรื่องที่ กฎกติกาที่บิดเบี้ยวจากรัฐธรรมนูญ 60 เขากำหนดมาไว้อย่างนั้น สามประเด็นครับอันที่หนึ่งก็คือยังไม่ได้เห็นโพสต์ของคุณสมชายนะก็อยู่บนเวทีตลอดอันที่สองก็คงเป็นหนึ่งในความคิดของคนหมู่มากจำนวนมากก็คือเป็นความคิดของคุณสมชายเองอันที่สามก็คงไม่ได้เป็นเกมหรือไม่ได้เป็นการจับปลาสองมือแต่อย่างใดก็สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ข้อเท็จจริงก็คือข้อเท็จจริงว่าผมเห็นส่วนรวมมากกว่าส่วนตัวแล้วก็ลาออกเปิดทางเพื่อที่จะให้สสสามารถที่จะ มีให้สภามีผู้นำฝ่ายค้านมันไม่ได้เป็นเรื่องของเล่ห์เหลี่ยมหรือว่าเรื่องอะไรมันเป็นเรื่องที่ กฎกติกาที่บิดเบี้ยวจากรัฐธรรมนูญ 60 เขากำหนดมาไว้อย่างนั้นนะครับแล้วก็เราก็ตัดสินใจตามกฎกติกาที่มันมีอยู่ณตอนนั้นตามมาตรา 106 ผมก็ต้องลาออกก็จบแค่นั้นนะครับในส่วนที่สองเนี่ยก็อย่าเพิ่งอนุมานไปไกลก็ลองฟังเหตุผลนะครับความจำเป็นในเมื่อสภาวะเป็นแบบนี้แล้วก็เลยต้องเลือกที่จะบริหารจัดการแบบนี้อย่างน้อยก็ตรงไปตรงมา
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจกันครับ